ศิษย์เซ็นมีครู เล่ม สอง เรื่องที่ สาม กว่าเซ็นจะหยั่งรากลึกในแผ่นดินจีน พระโพธิธรรมต้องจากอินเดียลงเรือออกทะเลฝ่าคลื่นมรสุมมายังเมืองจีน สหายเอ๋ย พระโพธิธรรมได้รับมอบภาระหน้าที่เพื่อสืบทอดหลักธรรม ด้วยวิธีถ่ายทอดจำเพาะที่รู้จักกันว่าการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต สืบมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงองค์สุดท้ายสายอินเดีย คือพระโพธิธรรมจำต้องลาจากเพื่อรับภาระนี้ตามคำบัญชาของท่านปรัชญาตาระ สังฆปรินายกองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมคำพยากรณ์ว่าเมื่อเซ็นมีรากฐานจะหยั่งลึกดั่งรากแก้ว จากนั้นจะมีศิษย์เซ็นผู้มีบารมีทางธรรมเปรียบดั่งลูกม้าคึกคะนอง กระโจนวิ่งด้วยพละกำลังไปทั่วพื้นปฐพี หมายความว่าเซ็นจะเจริญรุ่งเรืองกระจายไปทั่วทุกที่ในแผ่นดินจีน เมื่อมาย้อนรอยดูก็พบหลักฐานของประวัติครูเซนได้มายืนยันคำพยากรณ์นี้ถูกต้องด้วยกาลเวลานานมากจนกระทั่งได้เวลาถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ปีโดยประมาณ ลูกม้าตัวนี้คือศิษย์เซนสำคัญมากำหนดวิธีสอนเพื่อการกระตุกจิตหรือปลุกพุทธะที่อยู่ในดวงจิตพร้อมเขย่าธาตุรู้ในดวงใจของศิษย์ให้ตื่นขึ้นมาเพื่อรู้แจ้งในสัจธรรมตามธรรมชาตินั่นเอง จากนี้ไปจึงเกิดสำนักเซนแผ่ขยายกระจายไปทั่วแผ่นดินจีนในราชวงศ์ถังเมื่อพันปีเศษโน้น ครูบาเซนท่านนี้คือครูบามาจู่ ต้าวอินั่นเอง อมิตพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สองนาฬิกาสามสิบหกนาที